พบมาพ้อกับ อาจารย์เลยเนาะครับเนาะลุงวีครับผม สวนฝรั่งบ้านลุงวีบ้านนาส่วงครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงครับผมหรือ
ครับผม
Facebook สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วง 0991364790 ครับผม เมื่อนี้ผมจะขออนุญาตมาแนะนำวิธีการตอนกิ่งฉบับสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงครับผม จะเรียกว่าไอ้สายตอนมืออาชีพก็ได้ครับผมเพราะว่าไอ้ตอนออกห่างเราก็ขายไปหลายแห่งแล้วครับผม
ก็ต้องยอมรับเนาะเพราะว่าลูกค้าเราแน่นแฮง
ครับผมเพราะว่าลองผิดลองถูกนี่มาหลายปีครับผมกว่าจะตอนชำนาญได้ครับผม
นี่ อันนี้ตอบโจทย์เลยว่าลูกค้าเขาทุกมื้อจริงๆเลยครับ
ครับผม ตอบแล้วครับ แล้วก็บ่ได้หวงประสบการณ์ครับก็เลยอยากแบ่งปันเพื่อไอ้ ลูกค้าหรือว่าทุกท่านในชาวสวนยุคใหม่นี่จะได้เอาไปเฮ็ดเองได้ครับผมแล้วก็ตอนขยายพันธุ์เองเลยไอ้ต้นนี้ปกตินี่เราจะเอาไว้หน่อยครับแต่ว่าเราแบ่งตอนได้ครับเพราะว่าผมได้ทดลองแล้วบ่เป็นหยังครับผมนี่ต้นนี้ผมตอนเรียบร้อยแล้วขออนุญาตสองครับซุมนี้ผมตอนแล้วบ่เทื่อนี้
นี่ อันนี้ตอนเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไอ้จะแนะนำต้นนี้เลยนะครับบ่เทื่อนี้เราก็ มีเฮ็ดผลิตตัวนี้ครับมันยังค่อยตอนเร็วครับผมบ่เทื่อนี้เราจะตอนตัวนี้ครับงามประมาณทำนี้ครับ ถ้ามันมีอยู่ต้นใดนะครับถ้างานสวยงามแบบนี้นี่คือตอนได้เลยเลยครับผม
อันนี้รูดใบออกเลยแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผมรูดใบออกประมาณนึงนะครับผมเราก็ควรกิ่งประมาณส่ำนี้เลยครับผม
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เขียวอ่อนต่อเขียวเข้มหรือว่าไอ้ ประมาณนี้เลยครับผม
เขาก็จะรูดปื๊ดจังซี่
ประมาณ เราก็เปิดจังซี่ครับไอ้นี่จะเร็วนะครับผม
อ๋อ
ประมาณส่ำนี้นะครับผม
อ๋อเขาจะแตกเขาก็จะเพาะเปลือกเขาก็จะเพาะแตกออกจังซี่
ไอ้นี่ ครับผมแล้วก็ไอ้ขูดเนื้อเยื่อเพิ่นครับผม
อ๋อนี่ขูด
ขูดเนื้อเยื่อเพื่อให้เนื้อเยื่อเพิ่นขาดออกจากกันครับผม
อ๋อ
หรือว่าถ้าเราบ่อยากขูดเนื้อเยื่อนะครับเราถิ้มไว้7มื้อก็ได้ครับผมไอ้เนื้อเยื่อมันก็จะแห้งแล้วก็ตายขาดออกจากกันครับผม
อ๋อ
บ่ต้องขูดก็ได้ครับผม
ไม่ต้องขูดก็ได้
ไอ้นี่คือขูดจะหุ้มเลยครับผม
ขูดแล้วก็หุ้มทันทีเลยเนาะ
เราก็จะทาน้ำยานี่คือน้ำยาเร่งรากครับผม
อันนี้คืออิหยังเนาะน้ำยาอิหยัง
น้ำยาเร่งรากนี่ของตัวใดก็ได้ถ้าเราบ่มีนะครับผมน้ำยาเร่งรากนี่เราจะใช้แบบ ไอ้กะปิผงชูรส M100 นี่ผสมกันแล้วก็เอามาทาก็ได้ครับ
อ๋อครับ
รวมกับว่านหางจระเข้นี่แห้งออกเร็วครับผม
อ๋อ
ครับผมเราจะทาช่วงบนนะครับผม
ของจะเลย
ช่วงนี้ครับไอ้นี่ฝรั่งหงเป่าสือครับผม
เป่าซื้อ
ไอ้ที่สวนนี่มีฝรั่งหลายสายพันธุ์ครับแต่ว่าไอ้
อ๋อ
ตัวเน้นไอ้หลักๆที่แนะนำนี่คือไอ้หงจวนสือครับผม หงจวนสือนี่แต่ว่าระยะตอนเขาก็จะมาประมาณซ้ำกันนะครับ
ครับ
เราจะทาประมาณซ้ำนี้นะครับตัวนี้ผมทาเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อนี่ถ้าเรียบร้อยแล้ว
นี่ จะตอนพร้อมกันเลยครับผม
ตอนพร้อมกันเลยเอามาดูกันครับ FC บาน
บัดเทื่อนี้เราก็จะเอาแบบ คล้ายๆนำเก็บมาใส่อีกทีหนึ่งครับไอ้ถุงเก่าครับผมรีไซเคิลไอ้ตอนแล้วเทื่อนึงเรากลับมาใส่ใหม่ครับผม
อ๋อนี่ อ๋อ
ไอ้ส่วนขุยมะพร้าวนี่แช่น้ำไว้3คืนแล้วตากให้มันแห้งแล้วก็
อันนี้ อ๋อนี่3 คืน
นำกลับมาแช่น้ำยาอีกครั้งหนึ่งครับไอ้น้ำยาก็เร่งรากนี่แหละครับผม
อ๋อ
แล้วของผมนี่ผสมเชื้อ BS ครับผม เพื่อให้เขาปลอดสารตั้งแต่กำเนิดเลยครับผม
อืม
เชื้อ BS Bacillus subtilis ครับผม เข้าไปรวมนำครับผม
ครับผม
ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราจะเอาไม้ดามอยู่นี่นะครับผม
อ๋อนี่มีไม้ดามนำ
ครับผมอยู่จังซี่เลยครับผม แล้วเขามานี่เลยนะครับผม
อ๋อนี่ ครับ
เขาจังซี่เลยครับผม
ฟึบ อ๋อนี่
จังซี่ให้ อยู่หม้องนี้อยู่กึ่งกลางพอดีเลยเฮากากลางเลยครับผมกากลางประมาณนี้นะครับผมไอ้ห่อคือห่อห่อนนี่นะครับห่อแบบง่ายๆครับผม
อ๋อนี่
ให้เขาอยู่จุดศูนย์กลางนี่หากเขาจะออกเร็วนะครับผม
อืม
ประมาณนี้เลยครับ แล้วบัดเทื่อนี้เวลาปลูกให้เฮากระตุกได้ครับผม เพราะว่าเวลาเอาออกแล้วมันจะง่ายต่อการเอาออกแล้วเราจะเก็บต้นนี้กับต้นนี้ไว้ใช้อีกรอบครับผม
อืม
คล้ายๆไอ้เราเฮ็ดแบบประหยัดครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันครับผมเราก็ปลูกกระตุกคือกัน
กระตุกคือกันเนาะ
บ่ได้ยัดแน่นบ่ปานใดแค่ปรับให้มันอยู่จุดศูนย์กลางเนาะครับผม
อ๋อ
ไอ้ประมาณนี้เด้อครับเดี๋ยว
นี่
สมมุติว่าประมาณนี้ปุ๊บนะไอ้ตัวต่อไปนะครับผมจะ
หลังจากเฮามัดเฮาผูกแล้วนี่ เฮามัดเฮาผูกแล้วนี่อาจารย์จักมื้อวันนี้ครับ มันสิติดครับมันออกรากนี่
ไส้แดงนี่จะดนอยู่ไอ้โดยเฉพาะไอ้หน้านี้เนาะครับเพราะว่าแดดมันร้อนแรงนี่
ครับนะ ครับหน้าร้อนเริ่มแดดแล้วช่วง
ไอ้ อย่างเร็วสุดนี่น่าจะเป็น2เดือนพู้นล่ะครับผม
ประมาณยัง2 เดือนยัง
2เดือนหรืออาจจะเป็น2เดือนกว่าก็ได้ครับ
2 เดือนกว่าเนาะ
ไส้แดงนี่นานออกเลยครับ
โอ้ไส้แดงนี่นานออก
ครับผมเขายังค่อยบ่นิย
อ๋อก็ใช้เวลาแหน่อยู่เนาะ
มตอนกันครับผม ไอ้เช่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตอน3กิ่งเลยครับอยู่หม้องนี้นะ
อ๋อ เราจะ
ผม
อาจารย์เราสิตอน 3กิ่งให้เลย
ครับผม ครับผม
นี่
ผมว่าไอ้ดนเราก็ท่าได้เนื่องจากว่าเราตอนดูตอนจนชำนาญครับผม
พอเฮาตอนจนชำนาญจนเฮาตอนถิ่มไปหลายแล้วว่าซั่นเถาะมันก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ ครับผมท่าดนปานใดก็ท่าได้นะครับผม
ถ้าได้เนาะเพราะว่ามันก็มีหลาย
หลาย มีหลาย
ตัวที่เฮาตอนไว้มันก็จะงอกออกไปก่อนหน้าอ๋อ
ครับครับผม ครับผม มีหลายตุ่มเรามื้อหนึ่งนี่เราตอนได้หลายครับผม
นี่ อ๋อมื้อหนึ่งตอนได้หลายต้นส่ำนี้คือหมายความว่า เฮาสามารถตอนเอากิ่งมันได้โอ้บ่น้อยเด้นี่ต้นเดียวนี่
ได้หลายครับแล้วก็ไอ้
ได้หลายได้หลาย
ต้น
เฉพาะได้ฮอดหน่วยมันนำพร้อมนะนี่บ่แม่นว่า
ครับผม
เนี่ยเห็นบ่นี่ก็สิมีหน่วยมีหยังติดอยู่นี่
สำหรับไอ้ผู้มีต้นบ่หลายนะเราก็
อ๋อ
เอาหน่วยไว้พร้อมแล้วก็ตอนพร้อมก็ได้อยู่ครับ
เอาตอยพร้อมตอนพร้อมเอาหน่วยพร้อม
ครับผมเพียงแต่ว่าเราอย่าตอนหลายเกินไปเพราะว่า หน่วยเขาก็ต้องการใบนี่หลายหลายเติบอยู่นะครับ ไอ้ต้นนี้เช่นว่าต้นนี้ผมจะเอาไว้หน่วยครับ ผมก็จะตอนแค่นี้ก็จะพอแล้วครับ
อ๋อนี่ก็จะแพงหน่วยไว้
บ่ตอนหลาย ครับผม
ก็เบิ่งติล่ะครับมันก็จะมี
ถ้า ครับผมหน่วยเขาจะเกิด
หน่วยเขาติดนำนี่มีหน่วยมีดอกกำลังสิติดแล้วนี่ โอ้ได้ทั้งกิ่ง
ครับผมได้ทั้งกิ่งครับผม
ได้ทั้งหน่วยโอ้ยสุดยอดอีหลีเลยครับพี่น้อง
ดี กว่าเราจะตัดถิ้มนะครับผม
นี่เป็นการเขาเรียกว่าบริหารจัดการกับต้น
เป็นการประหยัด ครับครับผม
หนึ่งต้นหนึ่งนี่คือ
ครับผม
ได้ขายฮอดหน่วยได้ขายฮอดกิ่งอะเอาง่ายๆซะ
ครับผม แต่ ถ้าเรามีต้นบ่หลายนี่ก็ไอ้บ่ขอแนะนำ ให้ตอนอยู่นำกันครับ ถ้าเราตอนแบบ ตอนก็ต่างหากเอาไว้หน่วยก็ต่างหากตัวนี้จะดีกว่าครับผม
อ๋อครับ
แต่ว่านี่คือตอนให้ลูกค้าเบิ่งสำหรับผู้ที่บ่มี ต้นหลายมันก็สามารถตอนได้นะครับผม
ครับครับ
เพราะว่าไอ้ต้นเขา จะบ่ค่อยสวยงามคือแบบที่เฮาตอนเฉพาะ เพราะว่าปุ๋ยคนละโตนำนะครับผม
อืม
แต่ว่ามันก็สามารถตอนได้ฮากก็ออกคือกันครับผม
ครับครับ อ๋อครับ
ฮากก็ออก แต่ว่าเฮาก็บ่ตอนหลายครับไอ้นอกนี้เฮาก็เหลือไว้ไว้น้อยเพิ่นนะ
อืม
ไอ้ทีนี้เนาะครับไอ้เนื่องจากไอ้หน้าร้อนนี่แดดร้อนแรงนะครับผมถ้าตอนแล้วระยะตอนของเขาเนี่ยมันยาวครับ2 เดือนหรือว่าอาจจะเป็น2 เดือนกว่าก็ได้ครับ
อืม
เราจำเป็นจะต้องป้องกันเพิ่นไว้ครับผม เพื่อบ่ให้ไอ้มันแห้งอยู่ในนี้นะครับผม
ครับ
เราต้องให้เพิ่นรักษาความชื้นไว้ให้
โอ้นี่ห่อเราต้องห่อกระดาษ อัน
ได้ดนได้ทนที่สุด
ข้าวมันไก่อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
เพราะ
ให้มันได้ดนที่สุด
โอ้ให้มันได้โดนอากาศมันนี่เนาะ
ครับ ไอ้ซุมนี้ก็ไอ้แบบของเก่าที่เราใช้แล้วนะครับเราเก็บมาใช้อีกทีหนึ่งไอ้เราตอนรอบหนึ่งแล้วเราก็นำมาใช้อีกทีหนึ่งไอ้ส่วนกระดาษนี่ก็ไอ้ห่อมักสีดานะครับเราก็เก็บมาใช้งานครับให้เพิ่นได้ประโยชน์หลายๆทางครับผม
อืม อืม อืมๆ เพิ่นห่อได้อีก
ครับผมดีกว่าเราสิถิ้มเพิ่นรวมต้นพันธุ์ฝรั่งไส้แดงใบแดงครับผม หลายสายพันธุ์ครับผม ที่อยู่นี่ใบแดงครับอยุธยาเบอร์3ครับผม ในกระถางหน่อย2กระถางในส่วนกระถางใหญ่นี่ครับศรีสะเกษเบอร์2ครับผมจำนวนหลายครับผมอยู่นี่ไอ้ที่หลายๆนี่ที่เราเห็นหลายๆนี่คือหงจวนสือครับผม ในถุงขาวนี่หงจวนสือทรงกลมครับผม ส่วนถุงดำนะหงจวนสือทรงหยดน้ำครับผม กิ่งตอนครับทั้งเบิดนี่คือกิ่งตอนครับ ตอนจากสวนฝรั่งลุงวีเองครับผม ต้นพันธุ์นี่จำนวนหลายครับผม ลูกค้าเขามาเลือกเบิ่งได้ครับผมราคากันเองต่อรองได้ครับ เนื่องจากเฮาตอนเองครับผม ตอนเองบ่ได้มีลูกน้องครับ ราคาก็จังค่อยถึงได้เพราะว่าคนอีสานนะครับ ก็ต้องมีความขยันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยตอนหลายได้ครับ ตอนเสมอนะครับ ผมด้านนี้ต้นพันธุ์นี่มีหลายครับ สวยๆงามๆกิ่งตอนครับ มีแต่กิ่งตอนล้วนๆครับผม ด้านนี้จะเป็นหงจวนสือนี่ทั้งเบิดเลยนะครับผม ซึ่งลูกค้าก็ได้เขามาเอาอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่ครับผม เพราะว่าเฮาตอนหลายนะครับ ด้านนี้ต้นพันธุ์เบิดเลยครับ จะวางอยู่บนพื้นปูนทั้งเบิดเลยนะครับบ่ได้วางขี้ดินนะเพื่อป้องกันการเกิดโรคของเขาครับผม ได้ดูแลอย่างดีแล้วก็ได้พ่นสารชีวภาพครับ BS Bacillus subtilis นี่อยู่เป็นประจำครับผม ต้นพันธุ์ของเขาครับผม หลายจำนวนมากครับผม เขามาเยี่ยมชมก่อน ยังบ่ซื้อก็เขามาเยี่ยมชมนี่มาสืบถามราคาก่อนก็ได้ครับ ทางสวนก็ยินดี หรือว่าไอ้ข้อมูลต่างๆก็ยินดีบอกแบบบ่มีกักครับผม ด้านนี้ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นฝรั่งหงเปาสือครับผมกิ่งตอน จำนวนหลายกันครับผมไอ้หงเป่าสือนี่ราคาบ่แพงนะครับผม ถ้าเอาจำนวนหลายเนี่ยก็ลดได้หลายครับลดได้แบบถูกเลยล่ะครับผม เพราะว่ามีหลายครับหงเป่าสือนี่ตอนจากสวนครับผม เป็นสายพันธุ์ดกครับเพราะว่าอยู่สวนนี่ หงเป่าสือนี่ติดลูกหลายครับผมผมกำลัง เอาลูกมาให้ลูกค้าเบิ่งอยู่นะครับผม ว่าที่สวนนี่ลูกมันติดหลายกำลังจะได้ห่อหลายอยู่ครับผม เน้นหงเป่าสือหลายร้อยต้นอยู่ครับผม ด้านนี้จะเป็นต้นพันธุ์หงเป่าสือกิ่งตอนนะครับพร้อมปลูก เฮาเลี้ยงแดดไว้ดนแล้วนะครับนี่ ต้นสวยๆงามๆครับผม เข้ามาเยี่ยมชมได้หรือ จะเอาไปขายต่อก็ได้นะครับถ้าเอาไปขายต่อเนี่ยเฮาให้ราคาพิเศษครับผม ซื้อจำนวนหลายนี่ย่อมลดได้หลายอยู่แล้วครับผม ราคาถูกมากครับผม เขาเยี่ยมชมสวนได้ตลอดครับผม ด้านนี้แม่นเบิดเลยจะ ต้นพันธุ์นี่จะมีแต่วางไว้พื้นปูนนะครับผมอยู่พื้นปูนอย่างเดียวนะครับผม เพื่อป้องกันการเกิดโรคของเขาครับผม อยู่พื้นปูนอย่างเดียวนะครับผม ไอ้ต้นนี้ ศรีสะเกษเบอร์3เนี่ยเขากำลังตอนอยู่ครับผมตอนหลายมีต้นพันธุ์หลายอยู่แล้วครับผม กำลังตอนหลายครับผม ศรีสะเกษเบอร์3ครับผม ด้านนี้นะไอ้ส่วนด้านนี้เนาะครับผม ต้นหน่อยๆเนี่ยเขาก็ตอนเพราะว่าเขาตอนดูนะครับก็เลยชำนาญครับผม ปลูกแล้วก็ตอนเลยก็มีครับผม ไอ้ส่วนด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นโรงเพาะชำครับเขาจึงคอยจะเอาไปเลี้ยงแดดอีกทีหนึ่งครับผม นี่เพิ่งตัดมานี่ก็หลายอยู่ครับตัดมาจากทางล่างครับผม ตัดมาจากทางล่างนี่กำลังจะเตรียมซ้ำครับผมนี่ ถ้าลูกค้านี่ซื้อแบบนี้เลยก็บ่แพงหรอกครับผมแต่ว่ามันจะออกเป็นช่วงๆครับผม ไอ้หากของเขานะครับผม หงจวนซื้อส่งยนต์น้ำครับผมที่ตัดมาเมื่อนี้นะตัดอยู่ด้านล่างครับผม กำลังจะเอาซ้ำไว้เพราะว่าเฮา ตอนอยู่เรื่อยตัดอยู่เรื่อยนะครับผมมันก็เลยมีหลายไอ้แม้ แต่หม่องช่ำคือกันครับผม เฮาจะบ่ลงขี้ดินโดยตรงนะครับผม เฮาจะเอาอิฐบล็อกวางครับผมเพื่อป้องกันบ่ให้เขาเกิดโรคครับผม ถือดูแลในอย่างดีทุกขั้นตอนครับผม ปลูกและตอนกิ่งเองและชำเองครับผม ใส่ใจดูแลอย่างดีครับผม ต้นไม้ ทางสวนนะจัง ลูกค้ายังคอยมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม เขามาเยี่ยมชมสวนได้ตลอดซึ่งสวนเนี่ยนะครับผม ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านนะครับผมใกล้ตลาดสดเทศบาลบ้านนาส่วงครับ ไปมาง่ายๆครับผม ตัวนี้นะครับผม ครับผม นี่แหละครับไอ้ ที่เบอร์โทรจะติดต่อได้ครับผมอยู่ด้านล่างนะครับผม เข้าเยี่ยมชมสวนได้ตลอดนะครับผมครับผมสวัสดีครับ